เอาละครับวันนี้มาเล่นมายคราฟนะครับโอ้ยร้อนร้อนร้อน เล่นอะไรเนี่ยเล่นเล่นบ้าอีกแล้ว และก็นี่ครับเป็นไงต่อเติมสวยงามครับ แต่ดูนี่ครับดูนี่เลย นี่เป็นคนรวยครับรวยจริงๆครับ ไม่เหมือนคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วแบบจนมาก และดูนี่นะครับ นี่เลย ผมทำบ้านลับใต้น้ำนะครับ ไปดูผมต่อเติมเรียบร้อย ว่าเอ้ยสนุกดีนะผมแบบคิดว่าเอ้ย มาครับเกมมันสนุกจริงๆนะก็เลยแบบเอ้ย อี พี นี้ทำต่อดีกว่า ทำต่อจากเมื่อวานแล้วครับเมื่อวานก็ มาเล่นผมแล้วประตูเล่นแล้วประตูเล่นผมแล้วแล้วจะออกยังไงแล้วเนี่ยอ๋อนี่ ไม่มีทีมงานนะครับเล่นด้วยตัวเองครับ โอ้ได้นิดนึง ผมจะเอาไข่นี้ไปทำอะไรดีวะ เนี่ยแคมไฟแล้วอะ เราทำไข่ดาวดีกว่านะหรือว่าไข่ต้มดีไข่ต้มดีกว่านะ ไข่ต้มรู้สึกว่าจะดีกว่าสำหรับผมนะ มันกินแล้วได้เยอะดีหรือไข่ทอดดี ไข่ทอดทำง่าย แต่ไข่ต้มทำยาก ผมชอบอะไรที่ยากๆครับ <laughs> นี่เลยแล้วก็สิบหกผมอุตส่าห์ฟาร์มมา ตั้งแต่สิบชั่วโคตรนะครับ ฟาร์มมานานมากเลย นี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไป เออแล้วก็ใส่ อุปกรณ์ที่กินไฟ ตอนนี้เจอแล้วอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับ ดึกแล้วครับหัวค่ำแบบนี้ครับ ทำอะไรครับ ตกปลาครับ ค่ำๆแบบนี้ครับเขาต้องตกปลาครับ คือคนอื่นเขาหลับนอนกันครับผมไม่หลับครับผมจะทำ เอ้ย เออหมวกเขา หมวกทองไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งที่ผมมีอยู่แล้วแต่ก็จะเก็บไว้ เป็นคอลเลกชันนะครับ โอเค แล้วก็กินเนื้อก่อนนะครับ อ่าอุ้ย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 อะไรวะ อ๋อ นี่ตายไปดิไข่ต้มเสร็จยังครับโอ้ไข่ต้มแป๊บเดียวเอง ทำไมเราไม่ต้มกับไอ้นี่วะ อ๋อเนี่ยปลาตั้งแต่คลิปที่แล้วนั่นน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเจอของนี้ ไม่รู้ว่าจะหลับต่อหน้ามันดีไหมหลับได้ไหมวะ เฮ้ยเจ็บ What ไม่ดรอปอะไรเลย นอนดีกว่านะ ดูดูดาบดูจ้องนิ่งอยู่เลย ใส่ชุดทองนอนครับก็คนมันเก่าครับ โอ้ไข่ต้มได้ละ เออเราเอาเลยกะเอานี่ครับเรื่องเลยสองฟองครับ โอ้ย โอเคเราก็รอครับเรารอก่อนละ เออโอเคแล้วก็เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็รอ ไปตรงไหนแล้วนะตรงนี้รู้สึกนะครับ นี่เลยไข่ต้มครับ เฮ้ยหมวกทองนี่อ๋อไม่ได้ ผมมีอัปเกรดอยู่แล้วครับเมื่อกี้หมวกทองอัปเกรด แบบ นี่ครับ นี่เลยโอ้โห คือแบบพร้อมจะพังทุกเมื่อแล้ว ขอให้ปะทะครั้งเดียวก็คือแบบเละอะเออเละเป็นขี้อะ ไม่ทำอะไรมาไม่ได้ เผาเลยกว่า วันนี้เลย วันนี้จะลงเหมืองเหมือนเดิมครับ แต่ว่าครั้งนี้จะลงแบบไม่ธรรมดาครับ ลงแบบใช้สมองครับคลิปที่แล้วแบบลงโง่ๆครับแต่คลิปคลิปนี้ผมไปฝึกการ เล่นมาแล้ว ไปครับเราลงทางนี้ครับ เป็นไงเป็นไง นิดเดียวครับไม่เจ็บครับ เสียงยี่อะไรอีกวะ ไม่อยู่แล้วเอ้ยชิบผมกลัวจริงๆนี่เนี่ยพอบอกไม่กลัวแล้วแล้วมันดูมันทำสิครับ ดูมันทำทุกคนดูดูเสียงครับใครไม่กลัวบ้างครับเล่นคนเดียวครับอยู่คนเดียว อยู่กับแมวอยู่ในห้องครับ ใครจะไม่กลัวบ้างครับเสียงเมื่อกี้ คลิปนี้ไม่ไม่ไม่ลงเหมืองแล้วไม่เอาแล้วจะลงเหมืองแต่เจอเสียงนั้นกลับไป เหมือนคลิปที่แล้วเลยครับไม่รู้เป็นอะไรเสียงอะไรไม่รู้ โคตรน่ากลัวเลย เนี่ยเราตกปลาดีกว่าครับเช้าๆแบบนี้ ยามเช้าสดใสตกปลาใช่เลย เสียงอะไรกันวะไอ้นี่ไม่ค่อยน่ากลัวเสียงเมื่อกี้ไม่ค่อยน่ากลัวไอ้จึกลึกจึกลึกกัน ส่วนว่าผมจะเก็บไว้ในนี้นะครับ ใช่แล้วเราจะไปตกปลากันมื้อนี้วันนี้ ผมไม่ได้เสกอะไรเลยนะครับผมทำด้วยตัวเองครับ โอ๊ย อ๋อ ตกใจร้อนร้อน อันนี้ผมก็เสกเองนะครับตะเกียง อู้ นี่ครับเรามีที่นั่งแล้วครับตั้งโล่เรียบร้อย มาแล้วมาแล้ว ทำไมมาเร็วจังอ่ะ ปุ๊บ อุ้ยได้หนังวัวเฮ้ย โอ้ชิคกี้ครั้งแรกนะครับเนี่ย ครั้งแรกจริงๆเลยที่ว่าตกได้แล้วได้แบบไม่ใช่ปลานะครับ เป็นสิ่งของแล้วแล้วดูดูหน้าผม อ๋อได้แล้วเหรอแล้วดูแล้วดูหน้าผมดูหน้าผมดูหน้าผม ดูหน้าซ้ายบนครับ ปืบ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 เหมือนคนสิ้นคิดแล้วเออไม่มีอะไรทำแล้ว อ๋อ ดูใหม่นะครับดูใหม่ ดูนะดูนะ อือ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 พอแล้วพอแล้วตกปลาครับ อุ้ยได้ปลาเยอะจังครับ ขอไอ้อื่นบ้างได้ไหมครับอุ้ยไก่ไก่ครับไก่ โอ้ได้ปลาเร็วจริงๆกินไก่ไม่ได้ไม่ได้ ปลาเรื่อยๆครับคลิปนี้จะตกปลาครับ ตกไม่นานครับเดี๋ยวคุณดูเบื่อไม่ได้ เปลี่ยนครับไม่ตกแล้วไปล่าสัตว์ดีกว่าฮะนะครับ โอ้โห ไปเลย อ๋อติดติดอ๋อ กินไปนะมันจะได้เผาผลาญโหลดอาหารนะครับ ผมจะได้ ขอโทษจริงๆนะแกะน้อย เออเออแล้วใช่แล้วเหมืองที่เราไปหาแล้วอยู่ตรงไหนล่ะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ตรง ตรงไหนนะหลังข้างหลังป่าป่าเราใช่ไหม รู้สึกใช่ไหมรู้สึกใช่นะ เดี๋ยวเราไปดีกว่านะเราจะลงเหมืองโอ้โหดูโหลดอาหารทุกคน เฮ้ยทำไมมันกินเยอะจังอะอ๋อเพราะผมน่าจะเป็นเพราะผมวิ่งด้วยแหละ ทำไมหนอโอ้โหโอ้โห อุ้ยไข่ต้มนี่เยอะจังวะ สมกับที่ทำยากครับ ไอ้นี่ไข่ต้มนี้ถ้าคนจะทำตามทำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมห่วงนะครับแต่ว่าต้องลงมอดก่อนนะครับเฮ้ยผมไปป่านู้นดีกว่านะ เปลี่ยนเมืองบ้าง คลิปนี้ไม่หลงแน่นอนครับเพราะว่า เตรียมตัวมาดีครับเตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ยจุดผลไม้จุดผลไม้ ผลไม้ผลไม้เก็บเก็บเก็บครับ ผมชอบเนี่ยครับ นี่เก็บมา เราจะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ เฮ้ยมีเยอะมากเลยทุกคน ทุกคนดูทุกคนดูนะข้างหน้าสามต้น เก็บครับเก็บเก็บ อู้เยอะจริงๆวู้ฮู้ หาของป่าหาของป่า นึกถึงแบบ เฮ้ยมันต้นอะไรวะอ๋อ มันเป็นเบอร์รี่นะครับถ้าจะไม่ผิดคือเป็นอัปเดตใหม่นะครับ สักพักได้แล้วครับอัปเดตเนี่ย เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อได้ โอ้เยอะจังโอ้ทุกคนดูแกะก็มีครับ เก็บให้หมดเก็บให้หมด มีอะไรบ้างเนี่ยป่าเนี้ย ต้นไม้ใครตัดมันมันเลื่อนเองนะผมว่า โอ้ต้นไม้โคตรสูงสูงมาก เราจะตัดสูงได้แค่ไหนกันจ้ะ แค่นี้ครับ ไปต่อไปต่อ เราจะลองไปให้ไกลที่สุดเลยครับเฮ้ย เจอแล้ววะ ไม่หรอก ไม่ใช่เหมือนคลิปที่แล้วแน่นอนคลิปที่แล้วมันแค่ผีหรืออะไรสักอย่างที่น่ากลัว แต่คลิปนี้มันจะไม่ได้หลอกหรอกครับ จะทำตัวครับ จ้าอีอีนะจ๊ะ นะจ๊ะ ทำตัวครับจ้าโอเคได้แล้ว ปุ๊บลงไปเราจะทำ จะทำนี่เลย ไม่แน่ใจว่ามันจะตัดไปได้ไหมนะ โอ้ my god ตัดไม่ได้ เอาถอนก็ได้ครับ ผมต้องการเถาวัลย์อยู่พอดีเลย เอาไว้ตกแต่งหินนะครับ มันสามารถทำเป็นหินเถาวัลย์ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหมใช่นะครับ นี่ครับใช่แล้วครับ หินเถาวัลย์ครับ แล้วมันสวยมากผมชอบ มันดูแบบแปลกดี ใครเห็นเหมือนผมมั่ง นั่นมันอะไรวะ ชมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะ อยู่อันคนอันเดียวเลย ไปหมดแล้วครับ แล้วเราจะกลับบ้านครับตอนเนี้ย คลิปนี้อาจจะดูไร้สาระนะ เพราะว่าไม่ได้อะไรเลย แค่มาหาผักป่าแล้วก็มาที่ใหม่นะครับ และเหมือนกับว่าผมจะหลงทางอีกแล้วนะ เฮ้ย ชีสเจอทางใหม่ สวยครับ คลิปนี้มีมีของดีละ อุ๊ย เฮ้ย อุ้ย ไอ้ตกใจหมด ไม่ได้ครับ เสียงแบบนี้ คนอย่างผมอะ คนจริงอยู่แล้ว นี่ครับ หนี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลงครับ ไปเลย เฮ้ย อะไรวะ ตาแดง creeper วะ คิดว่าเก๋าเกมเหรอ คิดว่าเก๋าเหรอ เอาระเบิดใส่เฉย เลงระเบิด creeper ทำไมมันเบาจังครับ ไม่ได้จะว่าจะมืดไหมนะครับ ในมุมมองท่านผู้ชม เดี๋ยวผมถือท็อตก็ได้ นี่ อุ้ย เหี้ย กูตก กูตก ตกใจหมดเลยครับ ผมตกใจหมดเลย ขออภัยครับ เมื่อกี้หลุดคำหยาบครับ ขออภัยจริงๆครับ เฮ้อ เฮ้อ ผมตกใจมาก สาบานเลยครับ ผมไม่ได้โกหกครับ ผมตกใจ จะไม่เอาอีกแล้วครับ จะไม่เอาอีกแล้ว จะ จะ ผมจะเกลียดไหมครับอย่างนั้น อะไรอ่ะ ทำไมเกมทำแบบนี้กับผมอ่ะ เฮ้ย ผู้เล่นใหม่นะเฮ้ย เล่นกับผมซะแบบนี้เลยเหรอ กลัวนะครับ ผมกลัว กลัวมากเมื่อกี้ หูย โคตรตกใจ โคตรกลัวเลย ไม่อยากเจออะไรแบบนั้นแล้ว ไม่อยากเจออีกต่อไป โคตรกลัวเลย คือแบบห้าไม้เสียงบ้างก็ได้นะ เสียงอะไรอีกวะ เสียงน้ำใช่ไหม นี่ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกหัวใจนี่ผมแบบช็อกแล้ว กำลังแคสแคสปุ๊บนั่งช็อกแงะแงะแงะ จะไปสุดทางนะครับ แล้วก็จะสำรวจว่ามีอะไรบ้าง เหมือนกับว่ามันเป็นเมืองเล็กๆนะครับ อะไรอีกวะ ซื้อเสียงอย่าบักเดี๋ยวเฮ้ย กลัวเดี๋ยวเฮ้ย คนมันกลัวอยู่เนี่ย มันจะพาไปไหนเนี่ย โอ้ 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 my god ไม่ได้กลัวครับ ตั้งหลักครับ อยู่เพื่อนเราหน่อยดิ <laughs> เราเราไม่อยากอยู่คนเดียวในแบบนี้ เหมือนทางจะตันใช่ไหมครับ ยังไม่ตันอีกครับ ไม่ต้องเลยครับ ผมจะไม่ทำร้ายครับ เราจะไปให้สุดนะครับ คลิปนี้จบกับคำว่า เหมือนจะหลงครับ และก็เจอทางตันในที่สุดครับ วู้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  ท่านผู้ชมห้ามกระพริบตานะครับ ขออนุญาตอีกแล้วนะครับ ตบมือไปหนึ่งทีแล้วก็ เฮ้ยกดผิดกดผิด ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อยากจบคลิปแบบนี้จัง ตัวเอ้ยจบคลิปแบบนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ กูรีบเกิดทันกูรีบเกิดอะ ทำไม ทำไมไก่ของฉัน ถึงตายหมด ฉันรู้แล้ว ฉันกดทานที่ศูนย์แล้วมันก็เลยตายหมด โอ้ตุ่มทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้ ตุ่มเอ้ยไม่ลงเหมืองแล้วครับข้างหลังผมจะไม่ลงเหมืองแล้ว ลงทุกที ทำไมไฟมันดับอ่ะมืดเพราะอะไรเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย มันแบบมันมีอะไรมารอแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่มีเสียงนี่ไม่ไม่ชอบนะเออแล้วทำไมไฟมันเล็กแค่เนี้ย ทำไมท็อตมึงเออทำไมท็อตไฟแค่เนี้ย อืมทำไมท็อตมันไฟแค่เนี้ย อะไรวะ อ๋อบักบักครับบักโอ้ เกมเล่นผมแล้ว งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับดูมุมมุมซ้ายบนครับ บ๊ายบายครับปืบปืบปืบไปละปิดคลิปเหมือนเดิมครับ ชอบจริงๆปิดคลิปแบบนี้